อืมอ่ะ
ออกฝันดีแล้ว
อืม อ่ะ มีจะไปพักแล้วเหรอ
ก็ปีจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตัวเองอะไปนอนได้แล้ว
รู้แล้ว
รู้แล้ว
ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่าพรุ่งนี้
ตื่นอยู่แล้ว
ไม่ตื่นหรอก
ทำไมไม่ตื่น
ไม่เคยตื่นเวลานี้ไง ต้องตื่นบ่ายสอง
แล้ว เราก็นอนเวลา เราก็นอนเวลานี้ ยังไงก็ตื่น
อืม นะ เดี๋ยวก็พักผ่อนด้วยนะ
จุ๊บ รู้แล้ว พักผ่อนตลอด แต่แค่นอนไม่เป็นเวลา
อืมนะ
<laughs> น่ารักชะมัด
ไม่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  อืม นะ
จุ๊บ จุ๊บแก้มซ้าย แล้วก็จุ๊บแก้มขวา แล้วก็จุ๊บเหม่งจุ๊บจุ๊บ
อืมแล้วก็จุ๊บปากงะ
<laughs> แล้วก็จุ๊บคืน
และก็จุ๊บพร้อมๆกันงะ
<laughs> มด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 
มัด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 
<laughs>
มิดมิดมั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 ดมิดมัดมัดมิด
ชอบทำตาหมอฮะ ชอบทำตาหมอฮะ
มุดมุดมุด
มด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 
ไก่ปูแล้วนะ
ครับ ไก่ปู
อย่าดื้อล่ะ
ไม่ดื้ออยู่แล้ว แต่อาจจะซน อ๋อแต่เวลานี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
แล้วคิดว่าจะออกกี่โมงประเทศอ่ะ
อ่า 7
7 โมงเช้า
ได้ไหม
7 โมงเช้าเหรอ
ได้ไหม
ได้เอาที่เรานี่ไง
นะ
แล้วแต่บีเลย
โอเค
โอเค
เรื่องอยู่
ปะ
เรื่อง
ไปส่งหน่อย
เรื่อง
ครับ
เห็นแซมป่ะเห็นแซมป่ะ
ไม่เห็นเลยฮะ
ยังไม่มาเลยเหรอ
อืม ใช่
โอเคครับ
นี่ จะไปแล้วนะ
ครับ
จะไปจริงๆนะแต่ในใจไม่อยากไปเลย
<laughs> ต้องไปพรุ่งนี้มีงาน พักผ่อน สมองจะได้แล่น
ค่อยเอามาคิดตอนบ่ายสองก็ได้นี่
ๆอะไรค่อยเอาอะไรมาคิด
อย่าคิดว่ามีงานมันก็แค่
งาน
ไม่ใช่งาน แค่กิจกรรมไม่กี่ชั่วโมง
อ่ากิจกรรมโอเคกิจกรรม
ได้ แค่มีศาลา
เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืมงะ
<laughs>
อื
ดูหมันเขี้ยวมากเลยนะฮะ
มงะ บ้ามันเคี่ยวอะไรอ่ะ อืม
ไม่บอกหรอก
อืมอืมอืม งานเสร็จปุ๊บ ก็ไม่มีละ แต่ได้เงินด้วย แล้วบีจะทำอะไรต่อคิดไหมอ่ะ
จริงไหม เกินไก่ร้อยยังไม่หมดเลย
นั่นเลย อะไรนะ คิดไหมว่า จะทำอะไรต่อ รถก็มีเฮ้ยรถยังไม่มีนี่ตู้ก็มีละ
อือฮึ
อันนี้ก็มีละ อะไรวะ
คิดว่าจะหาเงินก่อน
หาเงินไปทำอะไรอ่ะ
หาเงินไว้รับของเตรียมอาวุธ
ใช่เหรอ
ใช่ ไว้รับเหล็กเพราะว่าไม่คง ทำเหล็ก ไม่เหล็กก็ไม้อะสักอย่าง เหมืองน่าจะทำเอง
นี่ครับ บอกฝันดีหน่อย
ฝันดีครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะครับ จุ๊บ หมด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  บอกฝันดีเด็กแดนด้วยไหม
ฝันดีเด็กแดนด้วย
ฝันดีเด็กแดนนะครับ เป็นเด็กดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าดื้ออย่าซน เจอกันครับบ๊ายบาย
จะไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
<laughs> ไปได้แล้ว
ไปจริงๆนะ
อือฮึ ไปได้แล้ว
แต่ไปมันก็คงนอนไม่หลับอยู่ดี แต่ก็ต้องไป
ครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ครับไปได้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันก็ได้
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
รู้แล้ว
ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
อยากไปจริงวะเนี่ย
ไปแล้วนะ
ก็คือไม่อยากไปแหละใช่ไหม
ไปแล้วนะ
ไม่อยากไปแหละใช่ไหม
ตอบก่อนไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
อย่าพูดตามไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
อย่าพูดตาม ไปแล้วนะ
โอเค ไม่ให้ไป
ไปแล้วนะ
ไม่ให้ไป
ไปแล้วไม่เอา ต้องบอกไปได้แล้วได้แล้วบอก
อ๋อ โอเค
ได้เหรอได้ได้ก็ได้
โอเค
ไปแล้วนะ
ไม่ให้ไป
บอกว่าไป
อ๋อเออโทษทีโทษที
บอกว่าได้ก็ได้
โอเคโอเค
ไปแล้วนะ
ได้
ไปแล้วนะ
ได้
ไปแล้วนะ
โอเคเจอกัน
ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ไม่ให้ไป
ก็พูดก่อนพูดแค่ประโยคเดียวพอ
เอาไว้อย่างเดียวใช่ไหม
ไปนะ
โอเคครับ
ไปนะ
โอเค
ไปนะ
ได้
ไปนะ
บ๊ายบาย
ไปนะ
ไปได้แล้ว
ไปจริงๆอะนะ
รู้แล้วครับ
หงุดหงิดแล้วเหรอ
ไม่ได้หงุดหงิดอะ
ได้ บอกว่าให้พูดได้
ได้ ได้
ไปนะ
ได้ได้
ไปนะ
ได้
ไปนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
ได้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 
ไปแล้วนะไปแล้วนะปลุกด้วยนะ
ได้ฮะ
สัญญานะ ไปละ
เดี๋ยว